สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับ เพิ่งจะตื่นนอนครับผม6 โมงหน่อยๆครับ แต่ก็สว่างแล้วครับ หน้าตายังไม่ได้ล้างเลยครับ ออกมาก็มาเปิดคลิปก่อนเลยครับ ก็ยังอยู่ที่บ้านสวนที่ลพบุรีอยู่ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ อยู่ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็กลับครับ ต้องกลับกันเมื่อวานก็กลับไป2ทีม บรรยากาศตอนเช้าก็เหมือนเดิมครับผม เสียงนก เสียงกระลงกระรอกมา วันนี้ไม่ทันกระรอกครับผม นอนตื่นสายนิดนึง อากาศดีครับ นอนหลับสบายเลยเมื่อคืน ก็ นอนรถเหมือนเดิมครับผม ขี้เกียจกางเต็นท์ ถ้ากางมันต้องเก็บกางเก็บก็เลย นอนในรถก็นอนได้ พัดลมตั้งแล้วก็ ลม เย็นๆสบายๆเลยครับ เสียงนกเขา เสียงธรรมชาติครับผม อากาศตอนเช้า ตัดกิ่งไม้ออกบ้านก็ตัวบ้านก็โล่งครับผม เดี๋ยววันนี้เหลืองานอยู่ เหลือติดแอร์2ห้องฝั่งด้านขวามือนี่ครับ เดินสายแอร์ไว้ทิ้งไว้แล้วก็ ตู้ครับ ตู้ไฟแล้วก็ปิด เมื่อวานซื้อตู้ซื้ออุปกรณ์มาครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่แอร์กับน้ำอุ่นลงอย่างเดียวก็ กลับไปมารอบหน้า รอบหน้าก็มาอีกครับ ศุกร์หน้าก็น่าจะเป็น น้ำอุ่นครับ อุปกรณ์ไม่มีครับ แต่เดินสายทิ้งไว้แล้ว แล้วก็มาทำข้างล่างครับ กับซุ้มกระดังงานะครับ หน้ารถคันดำ แล้วก็แถบนี้ก็จะเป็นบ้านพัก คนสวน ก็มีเช็คอุปกรณ์ติดตั้งหลอดเลิดอะไรให้นิดนึงครับผม แล้วก็ตรงม้านั่งตรงนี้ครับ ตรงสวนกลางๆสวนเนี่ย มีปลั๊กให้คุณหนึ่ง ก็เสร็จไม่ทันแล้วครับ วันนี้ทำลำบากครับ ทำแค่สาย แอร์นี่ก็เราไม่ได้ตัดต่อเนาะ มันก็ต้องดึงลากยาวเลยครับ แล้วลากลำบากด้วยมันเป็นฝ้า ต้องเปิดฝ้าขึ้นทีละแผ่นครับ ทำงานให้ทำลำบากครับ ต้องระวังฝ้าหักฝ้าแตกด้วย คนสวนก็กำลังเผากิ่งไม้ครับ เขาตัดต้นไม้กันเมื่อวานทีมนี้ ตัดโล่งนะครับ เหลือแต่แถบนี้ครับ กับข้างหลังครับ เพิ่งจะตัดได้ไม่กี่ ล็อกเอง เสียงนก บรรยากาศธรรมชาติก็โอเคครับผม ร่มรื่นมากครับ ต้นไม้ก็ใหญ่สูงเรื่อยไปล่าหมดเลย เดี๋ยว พักนึงครับ เตรียมตัวล้างหน้าอาบน้ำอาบท่าครับ เราจะทำงานกันแล้ว ทำก่อนครับผมข้าวหิวค่อยลงมากินครับ <laughs> กินตอนไหนก็ได้ครับ แล้วเพิ่งจะตื่นกันครับผมนานๆก็ เพิ่งตื่นกัน 6-7 โมงก็เดินโตเตโตเตกันไป บางคนก็หุงข้าวล้างถ้วยล้างชามรดน้ำต้นไม้ครับกวาด พื้นกวาดถนน เรื่อยเปื่อยครับ ก็เข้างานก็เวลา8 โมงเหมือนกันทุกคนครับแล้วแต่ว่าจะทำก่อนทำหลังครับนั่นนิ่งก็ทำก่อน ก็จะประมาณนี้ครับ ช้างไปไหนมา ฮะ
กับ กลางวันที่เงียบสงบครับผม ไร่ข้าวโพดนะ <laughs> มีเสียงเกียร์ซะแล้ว ข้างบนครับปูกระเบื้องครับเสร็จแล้วครับข้างบนก็ไม่เสร็จดีเท่าไหร่ครับเหลือขาด เบเกอร์กันดูดน้ำอุ่นตัวหนึ่งครับกับสายน้ำอุ่นลงพอดีนะจำรัดแกปูกระเบื้องอยู่ตรงนั้นก็ให้แกทำเสร็จก่อนอาทิตย์หน้าเข้ามาทำก็ได้ครับศุกร์หน้าหรือพฤหัสหน้าเนี่ยครับ ดูงานก่อนครับกลับไปต้องทำงาน ครับมุมด้านทิศตะวันตกของบ้านด้านทิศตะวันตกทิศใต้ทิศเหนือครับ ทิศออกต้นไม้บังครับผม โอ้เสียงเกียร์เข้า ร่มรื่นดีครับกลางวันแดดจัดๆเปรี้ยงๆนี่10 โมงกว่าครับ เพิ่งจะเคลียร์ข้างบนเรียบร้อยแล้วลงมาข้างล่างขนอุปกรณ์ลงมาข้างล่างเดี๋ยวมาติดไฟข้างล่างอีก5 ดวงก่อนครับวันนี้ถ้าเสร็จ5 ดวงนี้ก็น่าจะ เสร็จตอนไหนก็กลับตอนนั้นครับ เดี๋ยวให้เหลือซุ้ม เหลือซุ้มกระดังงาอีก4 จุดครับ ซุ้มกระดังงาเสร็จแล้วก็ต้องไปโน่นครับบ้านพักคนงาน คนสวน อาทิตย์หน้าน่าจะ2 วันก็น่าจะเสร็จครับ หรืออาจจะวันเดียวก็อาจจะนั่งอยู่ค้างนั่งเล่นนอนเล่นอยู่สักพัก บรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยวลืมปีนเสาต้นนี้ด้วยครับต้องปีนเสาอีก2 ต้นดึงสายครับ เสาเอ็นเลยกิ่งไม้ครับกิ่งไม้ล้มพาดลงมาแล้วก็ล้างสายไฟด้วย ดีครับไม่ช็อตขาด เสาต้นเอ็นเลยครับไม่รู้ว่าเขาจะ เอารถมาดันเสาให้ตรงหรือเปล่าหรือเขาไม่ดันแล้วก็เดี๋ยวเก็บสายเข้าบ้านครับ คงไม่ตัดครับผมคือดึงมาตีพีฟอร์มไว้แถบนี้ ดึงให้มันตึงนิดนึงครับ นะก็จะประมาณนี้ครับงานเราวันนี้ เดี๋ยวทำข้างล่างนี้ครับข้างล่างเพิ่มอีก5 ดวงครับ5 ดวงแล้วก็เหลือห้องน้ำกั้นห้องน้ำขยับออกมาข้างนอก มีหลายอย่างครับผม2 วันน่าจะเสร็จ ไปครับเดี๋ยวขอตัวทำงานต่อก่อนครับแป๊บหนึ่ง ครับตอนนี้ก็ อยู่แล้วครับจะกลับแล้วนะ พอดีท่อหมดครับแล้วก็เวลาก็ใกล้จะได้เวลากลับแล้วครับผม บ่ายโมง 40กว่าครับตอนนี้ กลับประมาณสักบ่ายสองตอนนี้ฝน ลงเม็ดครับ ลงเม็ดปอกแปกปอกแปกอยู่ ก็เก็บของเก็บอะไรขึ้นรถแล้วล้างเนื้อล้างตัวแล้วครับล้างหน้าแล้วเรียบร้อย ก็จะ แล้วก็เดินทางกันครับผมดูฝนดูฟ้านิดนึงครับ ฝนก็ตกยิ้ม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 ครับไม่ตกหนักครับตกฟ้าใสๆครับสว่าง ใสๆอยู่ ก็ เดินทางกลับก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งครับถึง3 ชั่วโมงครับฝนตกก็น่าจะดูรถติดไหมครับถ้ารถติดก็ ใช้เวลานิดนึงครับก็พอดีครับกลับตอนนี้ก็ถึง5 โมงเย็น กลับประมาณนั้นครับผมไปเรื่อยๆครับ โอเคแล้วสักพักค่อยเดินทางกันครับผม ไปครับ เดินทางกลับกัน กับสุพรรณ ฝนก็ หยุดแล้วครับ ตกลงมานิดเดียวปล่อยๆ ก็ว่ากันอีกทีนึงครับผม นายจำบัดแกบอกว่าจะมาวันพฤหัสก็น่าจะเหมือนกันครับอยากให้มันเสร็จเหมือนกันครับ อีก2 วัน 2 วันน่าจะเสร็จครับ บ่าย 52ครับผมเดินทางหรือว่าเราจะ ถึงบ้านกี่โมงเนาะ ไปกลับคนเดียวก็เรื่อยๆครับ โอ้ไม่เดาน้ำ มาเลย จอดเอาน้ำแป๊บหนึ่งครับ ยังปล่อยๆอยู่เลย เราก็เดินทางกัน โอ้ ดังแก๊ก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 ยังไม่ได้แก้เลยครับผม เสียงรบกวนของเรา เสียงขาจับ สวนสหธงชัย36เมื่อคืนนอนก็มียุงเข้ามา รบกวน นึกว่ามันตายแล้วยังกินวนๆไปเลย 201มียุง2ตัว แถวนี้ราคาที่ดิน ไร่ละ 1.2 ล้านครับ งานขายเป็นงาน งานละ 300,000 แต่ก็ โอเคน่าอยู่ดี มันโล่งครับ หลังจากป่าข้าวโพดแล้วก็ไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่มันแล้วก็ มันจะโล่งๆแล้วมองเห็นทิวเขาครับ ทิวเขาทอดยาวล้อมเลยครับ เราก็เดินทางกันยาวๆเลย ครับผมตอนนี้ก็ เข้ามาใกล้จะถึงบ้านแล้วครับเลี้ยวเข้ามาในถนนหน้าหมู่บ้านแล้ว เวลาก็ตอนนี้ก็ 4:08ครับ ก็เราก็ใช้เวลากันอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ 2 ชั่วโมงหน่อยๆ 2 ชั่วโมง10 กว่านาที ฝนตกครับฝนตกเรื่อยมายันถึง อะไรนะหนองแคครับ ฝนยังหยุด ก็ขับรถก็ทำเวลาไม่ได้ครับเพราะ ถนนมันลื่น แล้วก็รถเยอะด้วยครับ ไม่มันกระจกมันไม่ชัดก็เลยไม่ได้ถ่ายดูครับ ตอนนี้กระจกก็ยังไม่ชัดใบปัดน้ำฝนมันโก่งกลางครับ ที่ผมว่ายกขามันขึ้นเวลาจอดตากแดดแล้วทีนี้มันโก่งมันเป็นPVC เนาะ ก็เลยเดี๋ยวหาซื้ออันใหม่เลยครับ ก็มาถึงบ้านก็ข้างทางนะก็เขียวชอุ่มครับ คงกับข้าวกันไม่รู้ว่าฝนตกหรือเปล่าน่าจะมีร่องรอยฝนตกเมื่อวานด้วย ทำงานก็เดี๋ยว ต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรไปเพิ่มครับ ท่อก็ไม่พอ ท่อ16 มิลแต่อุปกรณ์มีอยู่ แล้วขาดอะไรอีก นอนนึกดูก่อนครับลืมหมดแล้ว ต้องวิ่งซื้อท่อเบรกเกอร์กันดูดครับของ น้ำอุ่นครับข้างบน บนบ้าน กล่องตู้อะไรก็โอเคทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวไปน่าจะไปวันดูงานก่อนครับถ้ามีงานทำก็ไปวันศุกร์ถ้ายังไม่มีก็ไปพฤหัสเลย เพราะพวกน้าจำหลัดแกก็จะทำวันพฤหัสเนาะ ไปเราก็ไปก่อนดีกว่าทำเสร็จแล้วก็อาจจะ เวลาเดินเล่นโต๊ะเตะโต๊ะเตะกันหน่อยสักวัน ทางแคบๆก็ขับรถกันโอ้ย ล็อกแรกล็อกแรก มาลุ้นดูกันครับว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่าเดือนนี้ก็กรกฎาแล้ว สิงหากันยา กันยานี่แหละครับมากันยาหรือตุลานี่แหละครับก็เลี้ยวเข้าซอยในบ้านนะครับ ทั้งหมดก็168 กิโลครับ จาก บ้านสวน ลพบุรี มาถึงบ้าน ตามเส้นทางครับขากลับเนาะขาไปก็น่าจะเกิน ขาไปน่าจะเกินไปอยู่ประมาณ 70 กว่าเพราะว่ามันยูเทิร์นไกลครับขาไปแต่ขากลับยูเทิร์นมันนิดเดียว ครับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้ว แล้วก็ขนของลงแล้วครับ เอาขนเสื้อผ้ามาซักอุปกรณ์ลงหน่อยนึง ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวขนอุปกรณ์ขนอะไรลงมาสำหรับ EP นี้ก็ตอนเช้าเนาะก็ ดูบรรยากาศครับดูหน้างานนิดนึงแล้วก็ อะไรอะ ขับรถกลับเนาะ ก็สำหรับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็เจอกัน EP ต่อไปครับไม่รู้ว่า ไปทำงานพรุ่งนี้จะได้ถ่ายหรือเปล่า ถ้ามีงานแต่ว่าจะวิ่งไปหาน้องมันอยู่ครับ แล้วก็เจอกันครับข้างทางเหมือนเดิม โชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ